นี่ทดสอบตัว Water Slide นะครับ ก็ในขณะที่ความเร็ว ระดับหนึ่งแล้วก็จะเห็นว่า ตัวน้ำเนี่ยกลิ้งกลิ้งกลิ้งนะฮะ สไลด์อยู่บนผิวกระจก ด้านนอกรถนะครับ ตัว Water Slide นี่ก็ถือว่า มีประโยชน์นะฮะต่อการขับขี่นะ ตอนนี้ฝนน้อยนะครับ เม็ดน้ำจะวิ่งนะครับเดี๋ยวรอช่วงน้ำเยอะๆนิด ฝนจะเบา จะเห็นเม็ดน้ำวิ่งนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับรถที่ไม่ได้เคลือบกระจกเนี่ยคิดว่า ไม่ทำตัวน้ำยา water slide นะฮะตัวเคมีที่ทำให้น้ำกลิ้งบนกระจกเหมือนใบบัวใบบอนเนี่ยนะครับ น่าจะ ลักษณะน้ำเนี่ยแบนแปะ ติดมีลักษณะทาบติดอยู่กับเนื้อกระจกนะครับ ทำให้มองมองถนนไม่ได้นะฮะ แต่เนี้ยตัวเม็ดน้ำจะวิ่งนะครับวิ่งขึ้นมาเป็นเม็ดๆเลย ต้องสังเกตดีๆนะครับ คือเม็ดน้ำมันจะวิ่งสไลด์ขึ้นมาเลย เวลาที่ปะทะกับลมนะครับ ต้องสังเกตดีๆนะฮะ